ボンジョー指揮官。
บองชื่อผู้การทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับตอมนะครับ
こちらが調停を行っている間、
ในรายการ HardtobTV
少しお茶 を飲みながらくつろいでいてください。
อยู่กับเรือ Republique นะฮะ ซึ่ง แมตช์นี้ก็จะมีเรือหลงมานะ มีเป็น tier 8นะ แล้วก็ tier 9นะ อย่างละ8ก็2ลำ แล้วก็9ก็3ลำนะ ก็จริงๆ จะ <laughs> คือมีคลิปเต็มคลังนะ แต่ไม่ได้ทำเลยเพราะว่า สภาพเลยติดเกม หนักมากนะ เกมใหม่นะแกนบูนะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลอง กะว่าจะทำให้ดู <laughs> โอเค เราเข้าเนื้อหาเกมดีกว่าเนาะ ข้างหน้าเราเจอ เซนต์หลุยส์แล้วก็อาซาชิโอกับคิตานี้คือไปด้วยกันนะ แล้วก็ เอเลโกโรนะ เข้าไปใน site B ส่วน ชิมาคาเซนี้เข้าไปทาง site A นะ แต่ก็ไม่ได้เข้า site ก็โอเคอยู่ฮะ ยิงไปเนี่ยได้ pen มา1นะ แล้วก็ตอร์ปิโด protect นะ ไม่เสียหายอะยังโอเคอยู่ เป็นหนึ่งยังเปิดค่านะ แต่ไม่เป็นไรฮะ เรา ยิงไปน่าจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขา engine หนีได้นะ ซาลาวานะ ซาลาวาก็ อยู่นอกระยะ ยิงเราไม่ได้ถึงนะ เพราะว่าเรา26ด้วยนะ ระยะห่างจากคุณเธอนะ มีคนสแปมใส่ เด็กซ์นะ ก็จะมี ความเป็นไปได้นะ ที่จะสแปมได้คืออาคิซึกิ หรือไม่ก็ คิตาคาเซะ เพราะว่าเป็นลูก HE เนาะ แล้วก็ เนี่ยยิงอย่างเงี้ย อาคิซึกิฮะ เจอบอลชวงนะ บอลชวงก็ยิง AP ใส่ น่าจะกลุ่มกองเรือดีๆนะ ยิงใส่คิตานะ เรา HE ไป เอายิง AP ไปก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น HE นะ โอเวอร์ 2,200 นะ damage 7,000 เศษนะ
Concentrez le tir sur le navire ennemi.
ยิงสุ่มไปอะเพราะว่าเขาเลี้ยวคุณเธอเลี้ยวไปทางซ้ายมือคุณเธอ เราไม่น่ายิงโดนนะอันนี้เราเล่นตัดไปนะเพราะว่า แนะนำว่าเรือที่มีหน้าหนึ่งหลังหนึ่งแบบเนี้ย เราอย่าเล่นตรงกลางเลยให้เราเล่นแบบด้านข้างเดียวจะได้แบบ หันด้านเดียวแล้วแบบเรา safe สุด เพราะถ้าอยู่หว่างกลางนี่คือก็จะปัญหามาหน่อยนึง ไม่เห็นทั้งนั้นนะคือบองจองข้อดีคือระยะ detect ที่น้อยน้อยมากๆน้อยพอๆกับเรือสัญชาติอังกฤษเลยนะ
Boost des moteurs activé.
อันนี้เทียบกับ BB กันเองนะ เห็นไหมยังไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว เจ็บนิดนึงนะ ไม่เป็นไรอะเรา HE ไปอะ ได้2เป็น2นะแล้วก็เซตไฟ1จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเก็บบองโจมาทำคลิปอยู่นะแต่บองโจทำค่อนข้างยากเพราะว่าเลือดที่น้อยมากนะแล้วก็เป็นเท10ด้วยกระสุนก็ต่ำสุดเลยแหละสำหรับ BB นะ โอ้โดนหนักนะจากสารวานะ ไม่เป็นไรอะ เราก็เซตไฟไปเรื่อยนะ HE ต่อไปเรื่อยๆนะ เกิดการ first blood นะ ไม่เป็นไร ชิมานี่ดีนะคือเดวาร์อย่างตัวอย่างบองเชสเตอร์ไปได้เนี่ย แต่เอลว่าเล่นสูงไปหน่อยนะดูจากใน map นะ บองจอง HE ใส่เรานะ ได้เปลี่ยนเป็น AP แล้ว เมื่อกี้ HE ใส่เรามาก็ประมาณเกือบ 6,000 นะ AP มาไม่เข้านะ ได้เพนมา3นะจากลูก HE ของเราเหมือนกันนะ AP มาอีกนะจากบองจวนนะ เจ็บหนักหน่อยนะ 8,200 นะแต่ไม่ใช่ปัญหา เซตไฟ1นะเพน4นะ ทางนั้นก็ยิง HE มาหาเราเหมือนกันนะ โอ้ 7,000 เลยเหรอ แรงอยู่นะ ครับจริงๆสิ่งที่ควรสำคัญสุดของฝรั่งเศสคือ เรือ BB นะหรือเรือ cruiser ก็ได้คือต้อง swap กระสุนบ่อยนะ AP HE อะไรเงี้ยบ่อยๆอย่าใช้แต่ลูกเดิมอะ จริงๆ HE ไปเลยตายตัวแบบทิ้งตัวไปเลยก็ได้อยู่แต่มันก็ไม่ค่อยไหว
L'équipe ennemie a pris l'avantage.
เนาะ ไม่ได้ damage control นะ เพราะว่าเรามีสิทธิ์โดนสแปมจาก เซนหลุย แล้วก็บองชอนดิแล้วคิตาด้วย
天の裁きを受けよ。
ปล่อยไปก่อนนะ ปิดบองชอนไปได้นะ
Cuirassé ennemi coulé.
ดูนะ เซนหลุยเราเปลี่ยนเป็น AP แล้วนะ คุณเธอเลี้ยวมา ขวามือคุณเธอนะ ก็ขวามือเราด้วย ยิงดักได้เลยนะ ได้ Citadel 1แล้ว over อีก3นะ
Boost des moteurs désactivé.
โอเคเลย อาซาชิโอะกลัวนะ เจอคิตาแล้วก็ อาคิซึกิ ไม่กล้าเล่นเลย จะสังเกตว่าเขาไม่กล้าขึ้นสูงนะคุณเธอไม่กล้าขึ้นสูงเลย นะเล่นอยู่ระยะแค่เนี้ย แล้วแบบเป็นระยะที่ไม่ควรอย่างยิ่ง หลบหลังเขานะสลาวานะ เราไหลได้นะ จะไต่ขอบไปก็ได้อะไม่เป็นไร อันนี้คิตาคาเซอยู่ในระยะ hydro ของเดรสนะ แล้วก็ ปิดไปเลยกัน ไม่ต้องสวับกระสุนก็ได้
天の裁きを受けよ。
ปิดไปได้คิตาคาเซนะ
On a coulé un destroyer ennemi.
ยิงแบบ สุ่มไปนะ ไม่เป็นไร เรามองไม่เห็น ได้ pen 2นะ แต่อาจจะ damage ทั้ง2ลูกเท่ากับ over หมดเลยนะ ไม่เป็นไรฮะ เซนหลุยรอดอยู่นะ เรา ปัดสูงไปก็ไม่น่ายิงได้ละ ซาวาก็หันไปที่ทางอื่นนะ ไม่มองเรานะ แต่ก็เดินมาอยู่ ก็น่าจะรู้แหละว่าเราอยู่ไหนนะ แต่ไม่เลือกที่จะยังไม่สู้กับเรานะ มาแล้ว Engine Boost นะเข้าประชิดก่อน
Boost des moteurs activé.
สังเกตนะว่าสลาวาพยายามหันหน้าเรือมาหาเรานะ เลือกสู้กับเราแล้วนะ pen 3นะได้หนึ่ง pen 5นะได้ 10,000 เลยนะ นี่ลูก HE นะ ชิงหมดนะ มาซาชิโอบอกให้ถอยนะเราต้องถอยด้วยเหรอ
Refusé.
ไม่ต้องถอยนะเราถอยไปไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเราถอยไม่ได้ มาให้เจ็บไปเลยไม่เป็นไรฮะ10,000นะ AP ช็อตไปนะได้ over 2ยิงขู่นะอันนี้คือยิงขู่นะคือล่อให้ศัตรูเขาแบบ ได้ใจนะเพราะว่าเรา reload เร็วมากอย่าลืมนะ เรายิง trade ได้นะแล้วก็จุดอ่อนของซาราวากับคิมริมก็ไม่ต่างกับยามาโต้เท่าไหร่นะ เพราะว่าอยู่ตรงเนี้ย
天の裁きを受けよ。
สามารถเดวาร์ได้นะ
Notre équipe a pris l'avantage.
จะสังเกตว่า
On a détruit un cuirassé ennemi.
ซาราวาทำมุม กับเราอะ
La victoire est à notre portée.
ทำมุมกับเรือเรานะประมาณ30 up 30 องศา up นะ ไม่เกิน50ด้วยแต่ก็สามารถยิงได้ citadel ได้ถ้าหากเลือดเยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเดวาร์ได้เหมือนกัน เพราะว่าหน้าเรือของ ช่วงโบเรือของ ซาราวากับคิมดิมเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนยามาโตะนิดหน่อยที่มีความ curve ที่ ไม่ได้แบบ slope ไปเลยอ่ะมันค่อยๆ curve มีความ curve ด้วย มีความส่วนโค้งอะไรเงี้ยที่ทำให้รับลูกกระสุนเต็มๆได้เหมือนกัน ไหลไปเรื่อยๆฮะ ไหล ยามาโตะนี่โดนปิดไปแล้ว ยามาโตะโดนปิดเหลือมาโคโปโลนะมาโคโปโลก็หันหลังให้เรา จริงๆเราก็เรียกว่าหมดหน้าที่แล้วนะเพราะเราระเบิด site C เรียบร้อยแล้ว โอ้
Boost des moteurs désactivé.
ใกล้เคียงนะ nearby hit นะ
戦場に漂う魂に永遠の安寧と救いがあらんこと。エーメン。
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ สามารถสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจด้วยการ Tipme ได้ด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ